สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้จะไปคุยจัดเต็มถึงเรื่องของตลาดซื้อขายนักฟุตบอลไทยลีกที่ตอนนี้กำลังคึกคัก โดยเฉพาะทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ ห้าหมื่น sub ไปด้วยกันนะครับ ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหาครับช่วงแรกจะไปคุยถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยอย่างที่ทราบในตอนนี้นะครับ บุรีรัมย์กำลังจะคว้าตัวพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับ กองกลางกัปตันทีมสมุทรปราการซิตี้มาร่วมทัพ รวมไปถึงก็กำลังจะได้ธีรพลเยาะเย้ยแนวรุกตัวเก่งของสมุทรปราการซิตี้อีกหนึ่งคนมาร่วมทัพเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นสองนักเตะดีกรีทีมชาติไทยที่บุรีรัมย์กำลังจะได้ตัวเข้ามาถือว่าเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจของทัพปราสาทสายฟ้าอย่างมากนะครับ คือการที่บุรีรัมย์กำลังจะคว้าตัวพีรดลกับธีรพลเยาะเย้ยเนี่ย ผมบอกอย่างนี้ก่อนว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาสัญญากำลังจะหมดกับทีมสมุทรปราการและไม่ได้ไปต่อ ซึ่งทางทีมก็ต้องหาทางออกด้วยการปล่อยนักเตะออกจากทีมด้วยการขาย ซึ่งขายเนี่ยราคาก็ไม่สามารถที่จะเรียกแพงได้ เพราะพีรดลกับธีรพลเยาะเย้ยสัญญากำลังจะหมดนะครับ เขาคาดว่าค่าตัวของพีรดลเนี่ยประมาณ สิบ ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ที่บุรีรัมย์ทุ่มมา แล้วก็ส่วนธีรพลเยาะเย้ยเนี่ยก็จะมีค่าตัวประมาณ ห้า ล้านบาทเท่านั้น ถือว่าไม่แพงเลยนะครับสำหรับสองนักเตะดีกรีทีมชาติไทย เรื่องของการคว้าตัวผมคิดว่าไม่น่าพลาด แต่มาพูดถึงจุดที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับ การที่บุรีรัมย์กำลังจะได้ตัวพีรดลกับธีรพลเยาะเย้ยเนี่ยมันน่าสนใจหลายๆอย่าง โดยเฉพาะในลายของพีรดลไม่น่าพลาด พีรดลฉ่ำรัศมีถ้าพูดถึงสไตล์การเล่นเนี่ยเป็นกองกลางที่เล่นได้แบบหลากหลาย มีทั้งความฟิต ความขยัน การจ่ายบอล แล้วก็เติมขึ้นไปยิงประตูนะครับ ซึ่งพีรดลพูดง่ายๆนะครับ สามารถไปทดแทนที่ของจักรพันธ์แก้วพรหมได้เลย เพราะต้องยอมรับว่าพี่โน้ตช่วงหลังอายุเยอะขึ้นก็อาจจะโรยลาเยอะไปพอสมควรนะครับ การได้พีรดลเข้ามาเนี่ยจะทำให้กองกลางของบุรีรัมย์ได้ความสดใหม่ ได้ความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ และทำให้กองกลางมีตัวเลือกเยอะขึ้น คิดง่ายๆนะครับ รัตนากร พีรดล จักรพันธ์แก้วพรหมสลับกันเล่น ยังไงก็ work นะครับ และพีรดลน่ะเขาก็เป็นนักเตะไทยลีกที่ระดับ top อยู่แล้วนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีค่าตัวเกือบยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาทด้วยนะ แต่ตอนนี้สัญญาใกล้จะหมดบุรีรัมย์เลยได้มาด้วยราคาที่ไม่แพงนะครับ จริงๆพีรดลตอนแรกเนี่ยมีข่าวจะไปแบงคอกก่อน แต่ทว่าแบงคอกเขาไม่มีนโยบายทุ่มทุนซื้อนักเตะในฤดูกาลนี้เขาพอใจที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้เป็นบุรีรัมย์ที่ได้มา และอีกอย่างนะครับ ผมมองว่าการเสริมทัพครั้งนี้ของบุรีรัมย์เนี่ยมันช่วยยกระดับเรื่องของขุมกำลังให้ไปต่อกรการ ลุ้นแชมป์ไทยลีกกับพวก บี จี พวกการท่าเรือพวกเชียงรายได้สนุกนะครับโดยเฉพาะการต่อกรกับ บี จี น่าจะมันมากๆเพราะต้องยอมรับว่าบุรีรัมย์เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จนะครับไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ซึ่งปีนี้เขาค่อนข้างที่จะหวังอย่างมากที่จะกลับมาเป็นแชมป์และการเสริมอย่างนี้เนี่ยผมว่ามองว่าตอบโจทย์นะครับในลายของพีรดลฉ่ำรัศมีขณะที่ธีรพลเยาะเย้ยเนี่ยอันนี้ยังไม่ confirm แต่มีสิทธิ์ที่จะไปบุรีรัมย์สูงมากๆเขาเป็นนักเตะที่ผมมองว่า จมูกไวอย่างมากนะครับในพื้นที่การจบสกอร์และบุรีรัมย์ได้ไปเนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของการเล่นเกมรุกที่ดีขึ้นนะครับลองคิดภาพง่ายๆธีรพลเยาะเย้ยสุประชัยสุประโชคไมคอน สุพนัทโอ้โหขุมกำลังในเกมรุกนี่เยอะขึ้นชัดเจนเลยนะครับสำหรับบุรีรัมย์ได้อย่างธีรพลเยาะเย้ยเขาเป็นนักเตะที่ชอบอยู่กับป่ากับเขาชอบใช้ชีวิตแบบชิลๆซึ่งเขาอยากจะกลับไปอยู่ที่ร้อยเอ็ดและร้อยเอ็ดกับบุรีรัมย์ก็ใกล้ๆกันนะครับเดินทางกันมาได้สะดวกเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหา เป็นการกลับมาทำให้ตลาดนักฟุตบอลไทยลีกคึกคืนอีกครั้งสำหรับการที่บุรีรัมย์นะครับมีข่าวจะได้ทั้งพีรดลกับธีรพลเยาะเย้ยก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนบอลบุรีรัมย์ตอนนี้เนี่ยโอ้โหกำลัง happy อย่างมากใจชื้นอย่างมากนะครับที่ทีมกลับมาทุ่มอีกหนึ่งครั้งในการดึงนักเตะโดยเฉพาะนักเตะไทยมาร่วมทีมเพราะบุรีรัมย์เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ค่อยเสริมนักเตะไทยเข้ามาเท่าไหร่นะครับจะใช้แต่ตัวเดิมๆเป็นหลักแต่ต้องยอมรับว่าด้วยนักเตะที่อยู่ในทีมตอนนี้ ก็ประสบความสำเร็จหมดแล้วเพราะฉะนั้นความกระหายมันอาจจะลดน้อยลงไปไม่เหมือน สี่ห้า ปีก่อนแต่การที่ได้นักเตะที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองอยากจะก้าวไปเป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกหรืออยากจะทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นเนี่ยผมมองว่ามันจะทำให้บุรีรัมย์ในฤดูกาลหน้าเนี่ยมีความสดใหม่และลุ้นแชมป์ไทยลีกสนุกขึ้นนะครับอ่ะ ตอนนี้ก็เหลือการชูเสื้ออย่างเป็นทางการแต่ผมคิดว่าไม่น่าพลาดนะครับก็แสดงความยินดีกับทัพปราสาทสายฟ้าแฟนบอลบุรีรัมย์นะครับที่เป็นเต็งกำลังจะได้นักเตะดีกรีทีมชาติไทยไปร่วมทีมก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจจริงๆของบุรีรัมย์ครับจากนั้นนะครับมาดูในส่วนของ บี จี ปทุมกันหน่อยล่าสุดนะครับ บี จี ประกาศปล่อยตัวปิยชนกดาริศนะครับแนวรับวัย ยี่สิบแปด ปีให้กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ยืมตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ปิยชนกเนี่ยถูกเรียกกลับมาใช้งานในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกแต่ปรากฏว่าโชว์ผลงานได้ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่แล้วก็หลุดจากตัวจริงเป็นสำรองชาตรีฉิมทะเลนะครับก็ทำให้พื้นที่ในทีม บี จี ของปิยชนกเนี่ยก็ไม่มีก็ต้องกลับไปยืมตัวเหมือนเดิมนะและก็เป็นจักรพันธ์ไพสุวรรณเข้ามาแทนที่นะครับผมมองว่าการที่ บี จี เสริมจักรพันธ์ไพสุวรรณมาเนี่ยเขาเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ ระบบหลังสามของ บี จี จักรพันธ์ยืนเซนเตอร์ฝั่งขวาได้ ออกบอลได้แล้วก็เล่นบอลง่ายขยับไปยืนเป็นวิงแบ็คขวาก็ได้ในวันที่สันติภาพจันหง่อมไม่สมบูรณ์ก็เล่นได้อีก ไปยืนเป็นวิงแบ็คซ้ายก็ได้ครับสำหรับจักรพันธ์ไพสุวรรณมิดฟิลด์ตัวรับก็ได้แล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของจังหวะการเตะลูกนิ่งต่างๆคุณคิดดูครับจักรพันธ์ไพสุวรรณเนี่ยเจ้าพ่อแอสซิสต์ของปราการเหมือนกันเปิดให้วิกเตอร์เปิดให้ตุนเยสมงผมมองว่าน่ากลัวสุดๆนะครับถือว่าเป็นการเสริมทัพที่คุ้มค่าของ บี จี อย่างมากกับการที่ได้จักรพันธ์ไพสุวรรณเพื่อนผมไปร่วมทีมนะครับก็ เรียกได้ว่าน่าสนใจส่วนทางฝั่งสมุทรปราการเนี่ยโอ้โหพอปล่อยนักเตะตัวหลักไป สองถึงสาม คนนี่เป็นงานหนักของอิชิอิเลยนะครับกับการที่จะพาทีมโชว์ผลงานให้ดีในฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลหน้าแต่อย่างน้อยก็จะมีทุนเข้ามาเพิ่มในการสรรหานักเตะใหม่ตอนนี้ได้ชัยวัฒน์บูราณกลับมาแล้วก็ต้องดูว่าพอเสียสามคนนี้ออกไปเนี่ย สมุทรปราการจะมีผลกระทบแค่ไหนเป็นบทพิสูจน์ของอิชิอิอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าจะยังคงพาปราการโชว์ผลงานดีได้หรือไม่ ในวันที่เสียตัวหลักไปเยอะนะครับโอ้โหแฟนบอลปราการก็ต้องทำใจแล้วกันนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับอยู่ดีๆนักเตะตัวหลักย้ายออกจากทีมไป สามถึงสี่ คนด้วยกันโอ้โหก็ถือว่ามีผลกระทบพอสมควรแต่ก็ดูว่าอิชิอิ ด้วยสไตล์การทำทีมของเขาเน้นทีมเวิร์ก จะสามารถ โชว์ผลงานได้ดีต่อหรือเปล่าในซีซั่นหน้าก็ติดตามกันครับขยับมาพูดถึงเมืองทองกันหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเจสซี่เคอร์เลนนะดาวเตะลูกครึ่งออสเตรเลียฟิลิปปินส์เนี่ยอย่างที่ทราบว่าเจสซี่เคอร์เลนเนี่ยในช่วงที่เมืองทองไปเก็บตัวที่กิเลนวัลเล่เนี่ยเขาไม่ได้ไปก็มีรายงานออกมาว่าอาจจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมแต่ล่าสุดนะครับเจสซี่เคอร์เลนก็กลับมาฝึกซ้อมกับเมืองทองเป็นที่เรียบร้อยในเวลา สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีลุ้นที่จะเป็นโควต้าต่างชาติโควต้าสุดท้ายลงเล่นฟุตบอลไทยลีกให้กับเมืองทองซีซั่นหน้านะตอนนี้เจสซี่เคอร์เลนเนี่ยกำลังเรียกความฟิตอย่างหนักให้กลับมาเท่ากับบรรดาเพื่อนร่วมทีมต่างๆถ้าเกิดเจสซี่เคอร์เลนเป็นโควต้าต่างชาติคนสุดท้ายของเมืองทองเนี่ยก็จะครบแล้วนะครับมีวิลเลนพ็อปโฮชาแล้วก็เจสซี่น่าติดตามเหมือนกันนะแต่ผมมองว่าก็โอเคเพราะเจสซี่เคอร์เลนเนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ผลงานดีกับทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับและผมก็มองว่าไม่ขี้เหร่เท่าไหร่แล้วเขาก็เล่นได้หลายตำแหน่งแบ็คขวากองกลางปีกก็ได้นะครับผมมองว่าก็ โอเคอะสำหรับเจสซี่เคอร์เลนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องนี้เป็นทางมาริโอยูรอฟสกี้ออกมาบอกว่า มีสิทธิ์ที่เจสซี่เคอร์เลนจะเป็นนักเตะต่างชาติโควต้าสุดท้ายของเมืองทองแต่ก็เมืองทองเนี่ยไม่ปิดโอกาสคว้านักเตะใหม่เหมือนกันจนกว่าตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกจะปิดในวันที่สามสิงหาคมก็รอติดตามนะครับแต่ผมมองว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้สูงอย่างมากที่เจสซี่จะเป็นนักเตะต่างชาติคนสุดท้ายของเมืองทองและเขาอาจจะได้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางด้วยนะครับเพราะเขาก็เรียกได้ว่าเคยเล่นตำแหน่งนี้สมัยค้าแข้งในลีกสกอตแลนด์กับทีมดันดี แล้วก็เล่นกับหลายๆทีมมาน่าสนใจเหมือนกันเพราะเมืองทองเนี่ย ต้องการนักเตะในตำแหน่งกองกลางซึ่งเจสซี่ก็สามารถเล่นได้อะก็ติดตามแล้วกันสำหรับเมืองทองเดี๋ยวจะมาอัปเดตบ่อยๆนะครับหลังจากนี้เนี่ยจะมีข่าวเข้ามาเรื่อยๆสำหรับเมืองทองนะครับแฟนบอลก็ติดตามกันมาปิดท้ายคลิปนี้เรื่องราวของฟุตบอลเจลีกกันเช่นเคยนะครับอย่างที่ทราบว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยล่าสุดก็ได้ทำการประกาศแต่งตั้งเฮดโค้ชคนใหม่เข้ามาคุมทีมเป็นที่เรียบร้อยก็คือเควินมัสแคทนะครับเป็นเฮดโค้ชชาวออสเตรเลียบ้านเดียวกับโค้ชอังเก้ปอสเตโคกรูคือหลายคนเนี่ยมาสอบถามผมว่ามารินอสจะเปลี่ยนโค้ชอีกหรือเปล่าเพราะพออังเก้ย้ายไปอยู่กับเซลติกใช่ไหมแล้วก็ไปดันมัตสึนากะเข้ามาเป็นเฮดโค้ชขัดตาทัพชั่วคราวปรากฏว่าผลงานดีแต่คือ บอร์ดบริหารของมารินอสเนี่ยเขาให้มัตสึนากะมาแค่ขัดตาทัพตั้งนานแล้วนะครับและเขาก็คุยกับเควินมัสแคทมาพอสมควรและตอนนี้มัสแคทก็เดินทางมาถึงญี่ปุ่นแล้วก็กักตัวเดี๋ยวจะมาฝึกซ้อมกับทีมมารินอสซึ่งน่าสนใจอย่างมากสำหรับเฮดโค้ชคนนี้นะครับเป็นนายใหม่ของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันประสบการณ์ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับเควินมัสแคทเนี่ยเคยประสบความสำเร็จมากมายกับทีมเมลเบิร์นวิกตอรี่ในศึกฟุตบอลเอลีกออสเตรเลียนะครับพาทีมคว้าแชมป์เอลีกถึงสองครั้งด้วยกันนะแล้วก็เป็นแชมป์ฟุตบอลถ้วยในประเทศออสเตรเลียอีกหนึ่งครั้งในปี สองพันสิบห้า นะครับจากนั้นเคยไปคุมทีมในยุโรปกับทีมแซงทุยดองในเบลเยียมด้วยแต่ทว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะแล้วก็แน่นอนนะครับ ก็เป็นมารินอสที่ไปดึงตัวมาคุมทัพซึ่งมัสแคทเนี่ยคนที่แนะนำก็คืออังเก้ปอสเตโคกรูนะครับเฮดโค้ชคนเก่าของมารินอสตอนที่อังเก้เขากำลังจะย้ายไปคุมเซลติกเนี่ย ด้วยความผูกพันกับมารินอสอังเก้เขาก็ไม่ได้ไปตัวเปล่านะครับเขาก็ได้มีการปรึกษาหารือกับบอร์ดบริหารของมารินอสว่าใครที่จะเหมาะมาสานต่อฟุตบอลในแบบฉบับของอังเก้อังเก้ก็แนะนำเควินมัสแคทไปและบอร์ดบริหารก็โอเคที่จะดึงมาร่วมทัพซึ่งเควินมัสแคทเนี่ยต้องบอกว่าเป็น โค้ชที่สนิทกับอังเก้อย่างมากและเขามีการพูดคุยกับอังเก้ตลอดถึงแนวทางการทำทีมต่างๆนะครับเคยรับไม้ต่ออังเก้สมัยที่อังเก้โยกจากการคุมเมลเบิร์นไปคุมทีมชาติออสเตรเลียและทางฝั่งมัสแคทเนี่ยก็มาคุมทีมแทนนะครับตอนสมัยเป็นนักเตะเนี่ยเขาจัดได้ว่ามัสแคทเนี่ยเป็นนักเตะที่โหดที่สุดใน ช่วงหนึ่งเลยนะครับโหดกว่าเปเป้โหดกว่ากัตตูโซอีกนะครับนี่เป็นการจัดอันดับของสื่อต่างประเทศนะแต่ตอนเป็นโค้ชเนี่ยผมไปดูนะครับ passion ไม่ต่างจากนักเตะเรียกได้ว่ากระตุ้นแบบสุดๆนะครับซึ่งให้จับตาดูอนาคตพี่อุ้มธีราทรให้ดีผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยจะกลับมาเป็นตัวจริงค่อนข้างสูงเหมือนกันเพราะว่าอังเก้เนี่ยกับมัสแคทคุยกันตลอดและมัสแคทก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขามามารินอสครั้งนี้เนี่ย เขาจะสานต่องานที่อังเก้ทำไว้ให้ทีมยกระดับขึ้นไปได้อีกและอังเก้เนี่ยก็จะให้ข้อมูลนักเตะของมารินอสให้กับมัสแคทเต็มที่ซึ่ง อย่างที่ทราบว่าอังเก้เนี่ยเขาชื่นชอบพี่อุ้มธีราทรเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลจากปากอังเก้ที่ส่งต่อให้มัสแคทเนี่ยมีแต่เรื่องราวดีๆสำหรับพี่อุ้มธีราทรนะครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ไม่มีใครการันตีที่จะเป็นตัวจริงในทีมมารินอสแต่ผมมองว่าข้อมูลที่มัสแคทได้รับมาจากอังเก้เนี่ย พี่อุ้มก็จะเป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมมารินอสในการลุ้นแชมป์ฟุตบอลเจลีกแน่นอนนะครับเพราะว่าในช่วงถึงแม้ที่เขาจะหลุดเป็นตัวสำรองใน สามสี่ เกมที่ผ่านมาแต่เขาลงมาเล่นเนี่ยมันสามารถสร้างความแตกต่างได้และเฮดโค้ชที่เป็นต่างชาติมาคุมฟุตบอลเจลีกเนี่ยเขาจะไม่ได้เน้นสไตล์วิ่งอย่างเดียวแต่เขาต้องการนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ก็รอติดตามนะครับแต่ทีนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การฝึกซ้อมว่าจะทำได้ดีขนาดไหนแต่ผมคิดว่าระดับพี่อุ้มธีราทรเนี่ยเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าจะเอาชนะใจโค้ชใหม่ยังไงเพราะฉะนั้นผมมองว่าพี่อุ้มกับมารินอสหายห่วงนะครับเดี๋ยวก็จะกลับมาเป็นตัวหลักได้ในอนาคตนะซึ่งมารินอสตอนนี้นะครับ กำลังมีลุ้นแชมป์ใช่ไหมแต่เขาก็กำลังมีลุ้นจะเสียนักเตะชื่อดังของทีมก็คือเทรุฮิโตะนาคากาวะที่กำลังจะได้ไปอยู่กับวิเซลโกเบซึ่งโกเบพร้อมทุ่มทุนมหาศาลเพื่อดึงนาคากาวะไปเล่นเพราะว่าโกเบเขาเสียเคียวโกะฟุรุฮาชิไปก็อยากจะหาตัวแทนและนาคากาวะก็เหมาะสมซึ่งนาคากาวะในช่วงหลังกับมารินอสเนี่ยหลุดไปเป็นตัวสำรองให้กับไดเซนมาเอดะนะครับ โอ้โหก็ถือว่าจาก เอ็ม วี พี ด้วยอาการบาดเจ็บในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาทำให้เขาฟอร์ม drop ลงไปแต่ยังคงอันตรายอยู่นะครับก็รอดูรวมไปถึงมารินอสอาจจะต้องเสียโอไนวูด้วยนะครับที่มีข่าวจะไปตูลูสฝรั่งเศสน่าติดตามจริงๆสำหรับมารินอสแล้วก็ฟุตบอลเจลีกคือมารินอสเนี่ยถึงแม้จะเสียนักเตะตัวหลัก หนึ่งถึงสอง คนใช่ไหมแต่คู่ต่อสู้ของเขาอย่างคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ ก็เสียนักเตะตัวหลักไปค้าแข้งยุโรปเพียบตอนนี้เนี่ยเสียอาโอทานากะคาโอรุมิโตมะใช่ไหม ล่าสุดเนี่ย กาสโกเซลติกทีมของอังเก้ปอสเตโคกรูเนี่ย กำลังจะดึงมิกิยามาเนะแบ็คขวาตัวเก่งของฟอนตาเล่ไปร่วมทีม รวมไปถึง ยาสุโตะวากิซากะก็มีข่าวว่าหลายทีมในยุโรปจ้องตาเป็นมันขณะที่ยูโคบายาชิกองหน้าตัวเก่งเจอการบาดเจ็บเล่นงานนะครับทำให้ต้องพักอย่างน้อยหกสัปดาห์ด้วยกันก็ทำให้ฟอนตาเล่แลดูเรื่องของกลุ่มกำลังจะลดลงไปแต่รูปแบบการเล่นของฟอนตาเล่ยังดีอยู่นะครับแต่ผมเชื่อว่ามารินอสจะลุ้นแชมป์ได้สนุกขึ้นเมื่อฟอนตาเล่ขาดนักเตะตัวหลักไปหลายคนก็รอติดตามนะครับอ่ะเดี๋ยวมารินอสเนี่ยเกมนัดต่อไปในเจลีก จะบุกไปเยือนกัมบะโอซาก้านะในวันที่หกสิงหาคมก็ดูกันว่าพี่อุ้มธีราทรจะกลับมาเป็นตัวจริงได้หรือไม่ให้จับตาดูให้ดีนะครับแต่ผมก็คิดว่ามีโอกาสพอสมควรเหมือนกันนะอะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยนะครับมุ่งสู่ ห้าหมื่น ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ